ขอ battle เต้นกันเลยดีกว่า
เอาเพลงมา
สวัสดีครับผมนนท์ครับผม
โยสวัสดีครับผมเอกครับผม
เราจะไปบ้าน My Mate Nate My Mate Nate ชวนละเมอส่งเมลเลยให้เราไปถ่ายคลิปแรปเปอร์ครับผม
My Mate Nate บอกว่าเขาให้เลือกสมาชิกในทีมหนึ่งคน battle กับ My Mate Nate แล้วก็แรปอีสานครับผม
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาทิชชู่ไปปาบ้านเนท
เฮ้ยไม่ได้
ครั้งนี้ไปตอนกลางวัน
ก็คลิปนี้คือคลิปนัดกระทืบอะ
เออ
เฮ้ยผมเดี๋ยวเจอกันบ้านเนทเอาทิชชู่ไปปาบ้าน
มึงโดนคนเดียวนะ
ถึงแล้วครับผมบ้าน My Mate Nate เราเอกจ่ายตังค์ก่อนเราสายหนึ่งชั่วโมงโคตรเชี่ยเลยสวัสดีครับผม
เนทได้
เฮ้ยสวัสดีครับผมโย่
ไส้ได้หรือไส้
หนักป่ะ
อันนี้เกือบล้านบาทนะ
เฮ้ยเงินเหรอ
จำคลิปนั้นได้ไหมที่เรามาถล่มบ้านมันประตูปึ้งตึงตึงตึง
ตรงนี้เลย
ไปกับไอ้มีแต่แนวดีๆมาเลยน้องสิภาพไปล่องของดีโย่
ใช่ค่ะเรียกได้ว่ามีโกเป็นอย่างดีมากแล้วก็เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใช่
โอเคคุณมายืนข้างหน้ากรรมการแบบสดๆเลยก็จะได้ react เราจะได้หน้าแบบอืมดีแล้ว
โย่เอกละเมอ yeah ผมอาจไม่เท่เหมือนกับโต้งทูพีแต่หัวใจผมมาชัดเจนยิ่งกว่าหนัง โฟร์ ดี เว้ย yeah น่ารักขนาดเนี้ย เดี๋ยวพาไปไหว้แม่แล้วพาไปกันนะ
ได้เฉย
โอ้ครั้งแรกครั้งแรกในการแรป
เตรียมเนื้อมาเลย
เตรียมเนื้อเตรียมมายังมึงอะเตรียมเนื้อยัง
เตรียมมาหลายซองเลย
เนื้อแรปไปเถอะไม่ใช่เนื้อนั้น
กูแต่งตัวเหมือนแรป
เอ เค อะไร
คุยโดคุยโดคุยโด
เอกมายืนด้วยนะ
เอกเอก
ได้
คน
เอกเหลือแค่มึงอ่ะเขาเนี่ยทำงานเพื่อมึงเลยมึงรู้ป่ะมึงดู
พร้อมไหมชาเขียว
พร้อมไหมชาเขียว
ชาเขียว เอาแก้วหนึ่งไม่เอาชาเขียวเอาโกโก้
จัดได้
แต่โดนตบเลยตบไปทำงานไปทำงาน
โอเคขยับไปทางนี้เอา
ไปอยู่หลังฉากมึงอ่ะ เขาจะถ่ายฉากเขียวอย่างเดียว
เอากูก็หลบดิ
อะไรอะไร
นี่คุณจะมองมาที่นี่คุณจะตรง
อะไรวะ
สงสัยเน็ตหิว
ชาเขียวไอ้เอกเดทคุกเข่าให้เลยนะเว้ยมึงดู
มีความมั่นใจแค่ไหนเก้าสิบเก้าครับผมมีความมั่นใจเก้าสิบเก้าเต็มร้อยฮะ ครับผม พูดอะไรไม่ได้เอาไป พูดอะไรวะ
perfect เนทบอก perfect
อ่านพูดไม่ค่อยเก่งแต่เอวผมอะ สี่จี เหลือเกิน
โอเคพอพอพอ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ที่ที่เขามีซอยให้
มึงใส่เสื้อผิดด้านไปเนี่ยที่จริงสร้อยต้องอยู่นี้เปล่า
ถูกแล้วนี่มันเป็นแฟชั่น
มันพวกกันผีหรือว่าต้องเข้าโบสถ์ปะ
เขาจะถ่ายกันแล้วมึง กูยังจำเนื้อไม่ได้
มาแล้วจตุคามเหรอพี่
โอ้
สภาพเหมือนพ่อให้จตุคามเลย อาจารย์หนูปะเนี่ยมึง อ้าวมันเด็กถือบิลบอร์ดใช่ นี่มาทำงานใช่ไหม
กูได้มีประโยชน์มากเนี่ยตั้งแต่มากูไม่รู้จะทำอะไรเลย
ใจเดียวกันมาไม่เคยเจ้าชู้ยันเรามาฟานฟัดพัด
เรื่องกายอย่างนี้มาอยู่กับพี่กุชชี่แกง
นี่จะถึงคิวกูแล้วอ่ะ
มันมีของดี
กูช่วยได้
ช่วยได้แน่นอนเดี๋ยวกูให้คาถาสังคังเอาจังสังคังเจ้ากัง
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยรู้สึกดีแย่กว่าเดิมอีก ไปแล้วไปแล้ว
ผมอาจไม่เท่เหมือนกับต้องทูพีแต่หัวใจผมจะเจ๋งยิ่งกว่าหนัง โฟร์ ดี อ่ะ
ไหวไหมวะช่วยเพื่อนถ้าให้กูไปยืนข้างหลังอะแล้วแบบค่อยๆบอกเดี๋ยวว่าจากกูทำแบบดีเจอย่างเงี้ยช่วยไปได้เหรอวะ
เฮ้ย
สแคตให้
ได้เดี๋ยวกูลอง
เต็มที่
ถ้าคบเป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดีไม่ว่ากินนอนขี้หรือว่าจะเป็น เอล ซี ซี อะไร อะไรของ
จะบอกว่า เฉยเฉยเฉย
ถึงเวลาประกาศผู้ชนะเลิศแล้ว
ยังไงเอกละเมอก็ชนะอยู่แล้ว มีฉายาใหม่ เอ เค เอ ตูดขาว
เอกตูดขาว
ขาวคอมเมนต์คอมเมนต์
เออาร์ถอดอย่างเดียวเลยอีนี่ แต่ผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะ คือพี่พี่บะหมี่นะคะ
อ่อนนะตูดขาวอ่อน
ไอเอกครับได้เชิญแบบโดนไปถ่ายรูปครับผม
จะโดนแกล้งในห้องนั้นปะวะ
มึงโดนยำกระทืบแน่
มึงตามขึ้นไปไหม
ไม่ไปมึงคนเดียวเลย
ปะ
ข้างหน้า เออโอเค
เฮ้ยเอกออกเลย
แน่เล่นอีกแล้วเจ็บตูดว่ะ
ยืนถ่ายรูปเหรอ
สัมภาษณ์นะครับ
ไว้พี่ที่ดีนะเรียบเดียวนี่มีปรับทิศทางได้ด้วยดูเอกเอามาใกล้ใกล้เพื่อเวลาพูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what's up yo
มาอยู่ที่บ้านมาแบบนี้ทั้งทีแล้วเราก็จัดกันสักหน่อยครับผมกับสายโจ๊กของเรานี่ครับผมเอกเฮ้ย
เทพเจ้าสายโจ๊กครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ My Mate Nate
สวัสดีครับผม
ต้องถามก่อนว่าเคยเต้นแวนไหม
ไม่เคย
เฮ้ยอันนี้ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
เต้นไม่เป็น
เอาสเต็ปก่อนเลยดีกว่าตรงนี้เอกมา
เนทดูนะขั้นแรกเขย่าขาก่อนแล้วก็เริ่มบิดตูดบิดตูดมือมา เอาเพลงมา โอเคก่อนท่าหนึ่งเหนื่อยอย่างนี้ก่อนต้องอย่างนี้ก่อนซ้ายขวา
ขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา พอได้เอวละมือมาหนึ่งสอง
เออได้แล้วเนี่ย
เอาเพลงมา
โอเคโอเค
เหนื่อย
เป็นไง
เหนื่อยมาก
ย่อ
นี่คือท่าหนึ่งที่ผมทำไม่เป็นเลย
นะ
เป็นไงได้ลองทำแล้วเป็นไง
เหนื่อย
คือจะเอาไปทำอีกป่ะ
แน่นอน
เวลาไปต่างประเทศอะไปเต้นอย่างนี้ด้วยนะ
ได้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกไม่ไม่กี่เดือนนะ
ฝากด้วยฝากท่านี้ไปถึงต่างประเทศเลย
ได้
สุดยอด
สำหรับคลิปวันนี้ครับผมก็เต็มอิ่มแล้วผมมาดูได้ทั้งเอกครับแล้วก็มาดูเนทเต้นครับผมหลายคนยังไม่เคยเห็นเนทเต้นครับผมแล้ววันนี้เนทได้เต้นกับเอกครับ
ครั้งแรกเลย
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ครับผมกดแชร์แล้วก็ subscribe กับช่องเราด้วยครับผม
และกระทืบไลค์
โอ้โหเกือบเตะพูดเตะกล้อง
เตะกล้องเลยดีกว่า
เตะกล้องเลยดีกว่าแล้วฝากดูคลิปแรปในช่อง My Mate Nate ด้วยครับผม
มาเต็มที่เลย
ละเมอและ My Mate Nate ขอตัวลาไปก่อนครับผม
แต่ไปธรรมดาไม่ได้เว้ย
ไปไง
ขอ battle เต้นกันเลยดีกว่า
เอามาเพลงมา
ไป
ดูท่าเนี่ย